สวัสดีครับวันนี้พบกับสวนคุณกวาง Channel อีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเราจะพามาชมนะครับบอนสีสวยๆนะครับว่ามี การเติบโตเป็นยังไงบ้างหลังจากที่หลายๆ EP นะครับเราได้พาชมตอนที่เขายังเป็นเด็กๆอยู่นะครับ ปัจจุบันนี้เขาโตขึ้นหรือยังนะครับ อย่างเช่นวันนี้นะครับ ผมมาเจอกับมณีล้อมเพชรที่แบบว่าโอ้โหเป็นไซส์แม่พร้อมที่จะแบบ บอกเลยนะครับว่าสวยมากนะครับนี่ต้นนี้มีชื่อว่ามณีล้อมเพชรนะครับ เป็นบอน
ว้าวว้าวว้าวเลยค่ะ
rare นะครับโอ้โหนี่ด่างสวยมากเลยครับผมนี่หลอดใหม่ อันนี้ชักสั้นแล้วนะครับ ถ้าบอนสีเริ่มชักสั้นให้สังเกตดูเลยครับว่า เขาจะออกดอกหรือเปล่า แต่ว่าเปอร์เซ็นต์ที่จะออกดอกเนี่ยค่อนข้างที่จะมีเยอะมากนะครับ ถ้าใบล่าสุดเขาชักสั้นนะครับต้นนี้มีชื่อว่ามณีล้อมเพชรนะครับ นี่ถ้าเกิดว่าเราได้เกสรผสมนะ มันคงจะ happy มากเลยเพราะเป็นบอน rare ที่แบบว่า ให้สีของลูกๆอ่ะสวยงามมากเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูมาลุ้นกันว่าต้นนี้จะออกดอกและได้ผสมกับ คุณพ่ออะไรนะครับ นี่สวยเนาะนี
ว้าวว้าวว้าวเล่ยค่ะ
นะครับ แต่ถ้ามณีล้อมเพชรต้นเล็กๆก็ มีแบ่งไซส์เกือบจะเป็นแม่พันธุ์อยู่นะครับ ก็ทักเข้ามาสอบถามที่สวนคุณกวางได้ที่เพจนะครับ งดงามอร่ามอร่างฉ่างมากนะครับ นี่ ส่วนต้นนี้โอ้โหเป็นไซส์แม่เหมือนกันครับ โชคล่ำซ้ำนี่สวยมากเลยนะครับ ก็จะเป็นบอนที่ ด่างนะครับ แต่ต้นนี้ก็อาจจะด่างนี่แหละด่างน้อยนะนี่เห็นไหมด่างน้อย แต่ถ้าด่างจัดนี่โชคล่ำซ้ำเป็นบอนที่สวยมากนะครับ ก็ทรงใบเขางดงามนะครับ ผมชอบมากนะครับ ทรงใบประมาณนี้นะครับนี่ก็ นี่เป็น โอ้ยอันนี้เคยให้ดูแล้วนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่เศรษฐีพันล้านนะ เป็นลูกไม้นะครับสวยมากนะครับ
ว้าวว้าวว้าวเลยค่ะ
ก็เป็นลูกเศรษฐีพันล้านนั่นแหละครับ แต่ว่า เขาเป็นลูกที่ผสมมานะครับ กับอีกเกสรหนึ่งแต่เรายังเป็นชื่อลูกไม้อยู่ แต่ถ้าเกิดว่า อนาคตทำจำนวนแล้วตั้งชื่อว่าอะไร เดี๋ยวจะแจ้งให้ทุกคนได้ทราบอีกครั้งหนึ่งฝากติดตามเนี่ยครับเป็นกับกำลังใจให้กับเราไปเรื่อยๆนะครับ ว่าจะมีไม้อะไรมาเป็นชื่อใหม่เพราะๆบ้างนะครับ นี่ก็เป็นลูกไม้อยู่นะครับ เป็นลูกไม้อยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากตั้งชื่อต้นนี้ให้ผมก็ได้นะล่วงหน้าไปเลยนะครับ ว่าชื่อว่าอะไรดีนะครับ นี่สวยมากเนาะ
ว้าวว้าวว้าวเลยค่ะ
ว้าวนะครับ เป็นบอนด่างเป็นบอนด่างนะครับนี่ ส่วนต้นนี้ก็จะเป็น เพชรมณฑลนะครับเพชรมณฑลเป็นบอนที่สวยมากเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจต้นนี้ เพชรมณฑลต้นนี้เป็นไซส์ใหญ่มากนะครับ จริงๆ ถ้าเป็นแต่ก่อนราคาก็ค่อนข้างสูงเหมือนกัน แต่ตอนนี้เราเอาไปผ่าทำจำนวนแล้วนะครับ เดี๋ยวก็คงจะมี เด็กๆ baby มาแบ่งปันกันในราคามิตรภาพแหละนะครับ ก็เชื่อว่า รับรองว่าสวนเรานี่ก็จะแบ่งปันในราคาแบบเบาๆแน่นอนนะครับ อันนี้เป็นเพชรมณฑลนะครับ เดี๋ยวรอจำนวนก่อนรู้สึกว่าจะเริ่มทยอยมีแล้วเนาะนะครับ เดี๋ยวก็อนาคตเดี๋ยวติดตามกันนะครับ จะแบ่งปันหลักร้อยแน่นอนนะครับนี่คือเพชรมณฑลใครยังไม่รู้จักก็ต้นนี้แนะนำเลยครับ สวยมากเพชรมณฑลนะครับ เป็นบอนที่เป็น เข้มดุนะครับ กระดูกดำด้วยนะครับ นี่ก็ ต้นนี้ก็จะเป็นนี่ โอ้โห ตอนนี้เราแบ่งจำนวนไปเยอะมากเลยนะครับ แล้วก็เป็นบอนที่สวยจริงๆ องค์หญิงทอฝันสวยไหม
ว้าวว้าวว้าวเลยค่ะ
ว้าวนะครับก็เหมือนกับยังมีต้นลูกอยู่ประมาณสัก 2-3 ต้น ถ้าใครอยากได้ก็ทักเข้ามาได้นะครับ องค์หญิงทอฝันแม่นี้ ลูกเขาก็สวยมากเหมือนกันก็ด่างๆกันเข้ามาแล้วนะครับหลักร้อยเหมือนกันองค์หญิงทอฝันนะครับ ก็แต่ถ้าเกิดใครสนใจให้ทักมาสอบถามราคาก่อนนะครับ เพราะว่าผมยังไม่มั่นใจว่าเขาไซส์ประมาณไหน เดี๋ยวกลับไปดูอีกทีนึงนะครับ ก็เดี๋ยวขายตามขนาดแล้วก็หน้าใบนะครับ ก็แล้วแบ่งไม่แพงหรอกครับ ไม่เกินหลักร้อยนี่แหละครับ สบายๆ หลายๆคนที่ได้ไปก็ชอบแล้วก็ ตอบกลับมาว่าคุ้มมากอะไรเงี้ยกับราคาที่ได้ไป นี่ก็คือองค์หญิงทอฝันนะครับ ใครยังไม่มีใครยังไม่รู้จักนะครับ ผมบอกเลยว่าองค์หญิงทอฝันเป็นบอนที่น่าเก็บมากนะครับ เป็นบอนที่สวยด้วยนะครับ นี่งดงามเหมือนองค์หญิงที่อยู่ในฝันเลยนะครับ งดงามจริงๆนะครับนี่ ส่วน ฝั่งนี้นะครับ นี่ก็จะเป็น ศิลาหุ้มทองนี่เห็นไหม โห สวยไหมครับโห นี่คือต้นแม่นะครับ แต่ว่าเราก็ได้ผ่าอีกแม่หนึ่งทำจำนวนไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ศิลาหุ้มทองเราก็ยังแบ่งเบบีอยู่ใครอยากได้นะครับ สวยๆก็มีตั้งแต่ 200 250 300 ขึ้นไปตามขนาดไซส์นะครับ ก็นี่ศิลาหุ้มทองเป็นบอนที่นี่ครับด่างสวยมากนะครับ นี่เห็นไหมต้นนี้ก็มีทองเข้าแล้วนะครับ ที่หูของเขานะครับ นี่เห็นไหมสวยมากๆอยู่วางหูของเขานะครับ เป็นบอนที่ยิ่งแบบโตยิ่งสวยอ่ะศิลาหุ้มทองนะครับ ก็ใครยังไม่มีก็รีบเก็บกันเลยนะครับ ราคาลงแล้วนะครับ อยากให้จับต้องกันเก็บสะสมกันไว้นะครับ ก็แนะนำเลยครับศิลาหุ้มทองเป็นอีกตัวหนึ่งที่แร64ที่ต้องเก็บมา เพราะตอนนี้ราคาถูกแล้วนะครับนี่ สวยงามมากๆเลยนะครับ ส่วนต้นนี้ก็มีลูกอยู่นะครับ นี่ บอนป้ายสวยๆครับ รัตนสินเห็นไหมครับ
ว้าวว้าวว้าวเลยค่ะ
นี่รัตนสินต้นนี้เป็นต้นแม่ที่สวยงามมากเลยนะครับ เหมือนชายชลนะครับ แต่ว่าสีพื้นใบเขาจะเข้มกว่านะครับ ก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็บอกเลยครับว่าใครยังไม่มีรัตนสินหรือชายชลอะไรเงี้ยก็สามารถเก็บได้นะครับ ตอนนี้ราคาก็เบาแล้วนะครับ อย่างส่วนเราก็ชายชลแบ่งที่ 100รวมส่งเนาะก็ยังมีอยู่นะครับก็ไม่มากแล้วล่ะนะครับแล้วก็ส่วนโปรโมชั่นนะครับ3ต้น199ส่งฟรีลูกไม้กล่องสุ่มนะครับทักมาได้เลยนะครับตอนนี้ลูกค้าแบบทักเข้ามาที่เพจสวนคุณกวางเยอะมากนะครับแล้วก็ต้องเพิ่มให้เรื่อยๆนะครับก็อย่างที่บอกว่าโปรนี้ตลอดทั้งเดือนจริงๆนะครับสำหรับ EP นี้ต้องลาไปก่อนแล้วกับบอนสีสวยๆนะครับเช้าวันนี้นะครับอากาศเริ่มเปลี่ยนแปลงแล้วดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผมแล้วก็ครอบครัวก็เริ่มจะไม่สบายต้องพักผ่อนกันเยอะๆแล้วก็ทุกคนด้วยพักผ่อนนะครับเป็นห่วงจากสวนคุณกวาง Channel นะครับฝากติดตามกดไลค์ Subscribe สั่นกระดิ่งเพื่อเราจะมีต้นไม้สวยๆให้ทุกคนได้ชมกันนะครับเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับให้การทำงานแล้วก็การค้าขายของเราแล้วก็การแบ่งปันจะผ่านไปได้ด้วยดีในแต่ละ EP ในแต่ละวันขอบคุณทุกคนมากครับที่เป็นกำลังใจแล้วก็ อย่าลืมนะครับใครที่ซื้อแล้วก็อุดหนุนเราเราจะเก็บชื่อของท่านไว้ไปร่วมจับรางวัลในวันปีใหม่นะครับมีแก้วสวยๆเสื้อสวยๆแล้วก็บอนสีสวยๆแจกทุกคนแน่นอนในปีใหม่นี้นะครับสำหรับ EP นี้ลาไปก่อนแล้วขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ